10:11 นาที SET Index ยังบวกต่อได้นะครับ อีกประมาณ 7 จุดตอนนี้อยู่ 1,459.97 โดยประมาณนะครับ วันนี้เราพูดคุยกับพี่กิตพลไพรไพศาลกิจผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการจากบริษัทหลักทรัพย์ UOBK เฮียนประเทศไทยจำกัดมหาชนนะครับ พี่กิตพลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอภาพรวมของตลาดหุ้นไทยวันนี้หน่อยจะต่อเนื่องจากเมื่อวานได้ไหมเมื่อวานบวกขึ้นมา 10 จุดครับพี่กิตพล
ครับก็ต้องถือว่ามีแรงส่งเชิงบวกนะครับเนื่องจากว่าเมื่อวานเนี่ยเราก็จะมีอีเวนต์สำคัญก็คือการรายงาน
ครับ
GDP ไตรมาส 3นะครับซึ่งปรากฏว่าเป็นตัวเลขที่ดีใช้ได้นะครับออกมา 3% year on year ซึ่งอาจจะดูไม่เยอะนะครับแต่ต้องถือว่าสูงที่สุดในรอบประมาณสัก3ปีที่ผ่านมาเลยนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยเราก็จะเห็นภาพที่น่าสนใจว่าในกิจกรรมที่มันดีเนี่ยก็คือกิจกรรมที่เกี่ยวกับทางด้านของตัวพวกการท่องเที่ยวนะครับภาคบริการภาคการส่งออกนะครับรวมไปถึงการใช้จ่ายภาครัฐด้วยซึ่งถ้าเราไปดูแล้วเนี่ย ตัวเลขของทางด้านเศรษฐกิจในช่วงทางด้านปีนี้ปีหน้าเนี่ยสภาพัฒน์เองยังคงตัวเลขไว้เท่าเดิมนะครับอย่างไรก็ตามถ้าใครติดตามข่าวสาร ผ่านสื่อต่างๆในช่วงประมาณสัก 5-6 วันที่ผ่านมาก็เห็นว่าจริงๆแล้วมีจุดที่ทางด้านของคุณรัฐมนตรีคลังเนี่ยให้สัมภาษณ์ในสื่อนะครับทางด้านรอยเตอร์ว่าจริงๆมอง GDP ปีหน้าเนี่ยที่ประมาณ 3.5% นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามองโมเมนตัมที่มันดีขึ้นแล้วก็จริงๆเนี่ยวันนี้ก็ยังมีเรื่องของตัวช่วงบ่ายนะครับผมคิดว่าจะมีการประชุมในเรื่องของตัวคณะกรรมการ กระตุ้นเศรษฐกิจนะครับซึ่งมี4นโยบายสำคัญที่น่าจะมีการออกมาไม่ว่าจะเป็นการผลักดันการแจกเงิน 10,000 บาทก้อนที่2นะครับในกลุ่มผู้สูงอายุนะครับการแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนนะครับอันที่ 4ก็คือการทำให้คนเป็นเจ้าของบ้านได้ง่ายขึ้นในกลุ่มผู้มีรายได้น้อยนะครับและสุดท้ายก็คือการขึ้นค่าแรงเป็น400
ครับ
บาทซึ่งช้ากว่าเดิมแต่ว่ามาเริ่มต้น1 มกราคมเนี่ยโดยรวมแล้วโมเมนตัมทางเศรษฐกิจแล้วก็การบริโภคที่ดีขึ้นเนี่ยน่าจะเป็น upside ของ GDP ปีหน้าอย่างที่ท่านเมื่อปีครั้งว่าไว้ดังนั้นเราก็มองว่าโมเมนตัมของตลาดนี้เองก็ยังอยู่ในภาพที่เป็นเชิงบวกครับ
ค่ะถามคุณกิตพลแบบนี้ได้ไหมคะว่าโมเมนตัมของเศรษฐกิจดูดีตัวเลข GDP ดูดีแต่ผลประกอบการบริษัทจดทะเบียนไตรมาส 3 มันดูไม่ดีหลายคนก็เลยมองว่าเอ๊ะแบบนี้ upside ของตลาดมันจะถูกจำกัดหรือ limit เอาไว้หรือเปล่าเราควร จะมีวิธีหรือมุมคิดกับเรื่องนี้ต่อการลงทุนยังไงดีคะ
จะต้องมองแยกส่วนครับเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าไปดูแล้วในภาพของไตรมาส 3ตัวเลขของผลประกอบการเนี่ยติดลบจากปีที่แล้วประมาณสัก 30% year on year ได้นะครับซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่ากลุ่มที่มัน เป็นปัจจัยกดดันหลักๆเลยนี่ก็คือกลุ่มพลังงานครับซึ่งจริงๆแล้วถ้าใครทำการบ้านไว้ก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะไม่แปลกใจอยู่แล้วครับเพราะ
อืม
ราคาน้ำมันดิบในช่วงไตรมาส 3เนี่ยเราก็เห็นว่าลงไปสัก12เหรียญได้ก็แปลว่าจริงๆแล้ว แทงเชื่อขนมกินได้ตั้งแต่ก่อนหน้าจะเห็นงบแล้วนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้กลุ่มพลังงานเนี่ยน่าจะมีผลประกอบการไม่ดีนะครับอย่างไรก็ตามถ้าเราไปดูแล้วเนี่ยก็ยังมีกลุ่มหลายกลุ่มที่มีผลประกอบการที่มีโมเมนตัมเชิงบวกได้แก่อะไรบ้างนะครับอันที่หนึ่งเราเห็นแล้วว่าการกลับมาใช้จ่ายภาครัฐเนี่ยมันทำให้กลุ่มที่เกี่ยวกับการ เบิกจ่ายงบประมาณหรือว่ามีโครงการภาครัฐเนี่ยไปได้ก็น่าจะดีซึ่งไม่ได้มีแต่รับเหมานะครับกลุ่มพวก ICT ที่เป็นขนาดกลางขนาดเล็กที่มีงานต่างๆภาครัฐหรืองานพวก Digital Transformation เนี่ยในกลุ่มนี้ก็น่าจะต้องบอกว่าหลายตัวเองก็มีผลประกอบการที่ดีต่อเนื่องนะครับอันที่2ก็คือในภาพของทางด้านภาคบริการเนี่ยเราเห็นอยู่แล้วว่าตัวเลขนักท่องเที่ยวต่างชาติในปีนี้มาใช้ได้นะครับอาจจะสะดุดไปเมื่อเดือนตุลาคมแต่จริงๆแล้วถ้าเราเช็คกับผู้ประกอบการโรงแรมก็จะเห็นว่าตัวเลขยอดจองล่วงหน้าเนี่ย
ครับ
forward booking พฤศจิกายนธันวานี่ดีมากนั่นแปลว่า
อืม
ถึงเวลาแล้วตัวเลขเมื่อไหร่ที่ตัวเลขมันออกมา confirm ภาพนี้เนี่ยเราก็น่าที่จะเห็นภาพของทางด้านราคาหุ้นแล้วก็ผลประกอบการเนี่ยดีขึ้นในช่วงไตรมาส 4 แล้วก็ไตรมาส 1 ครับ
ครับ
นอกจากนี้แล้วผมคิดว่าในเรื่องของตัวภาพของการบริโภคเนี่ยจริงๆแล้วจะเห็นว่าปีนี้หุ้นกลุ่ม commerce หลายตัวเนี่ยทำได้ดีโดยที่ไม่ทันจะมีหมื่นบาทด้วยซ้ำนะครับดังนั้น
อืม
เราก็คิดว่าภาพของหุ้นค้าปลีกหลายๆตัวหรือหุ้นบริโภคหลายๆตัวครับซึ่งไม่จำเป็นต้องเป็นค้าปลีกเนี่ยก็น่าจะทำได้ดีเช่นเดียวกันดังนั้นโมเมนตัมของภาพรวมการลงทุนเนี่ยอาจจะกลับมายังหุ้นที่เป็นกลุ่มในประเทศมากขึ้นในช่วงจากนี้ไป 3-6 เดือนครับ
ครับรวมไปจนถึงหุ้นในกลุ่มแบงค์ได้ด้วยไหมครับหลายคนเริ่มมีคนพูดถึงกลุ่มแบงค์มากยิ่งขึ้นในระยะนี้ครับพี่กิตพล
ก็2เหตุผลนะครับอันที่1ก็ต้องบอกว่าหุ้นกลุ่มแบงก์เองช่วงที่ผ่านมาก็มีการพักฐานลงมาในระดับที่เริ่มน่าสนใจในเชิงมูลค่าอันที่2 ก็คือเราก็เห็นว่าโครงการภาครัฐที่จะมีการพยายามแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนครับคือจริงๆแล้วต้องบอกว่าในกลุ่มแบงก์เนี่ยมันก็จะมีหนี้กลุ่มนึงที่เรียกว่าเริ่มผิดนัดชำระหรือเริ่มเป็นกลุ่มที่เริ่มมีปัญหาละนะครับ
ครับ อ่า ครับ
ทีนี้ กลุ่มนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันก็เป็นงูพันหางกินหางครับเพราะว่าเขาก็ไม่มีตังค์แล้วถ้าจ่ายเฉพาะหรือจะพักหนี้แบบปกติที่เรียกพักหนี้ไปเนี่ย จ่ายไปแต่สุดท้ายแล้วดอกเบี้ยมันก็จะกลับมาทบทางนั้นรัฐบาลก็เลยบอกว่าถ้างั้นรัฐบาลช่วยครึ่งหนึ่งก็ได้นะครับในส่วนตรงนี้รัฐบาลเอาเงิน
อืม
FIDF มาช่วยแล้วก็ถ้าสมมติว่าในช่วงเวลาของการผ่อน3ปีที่พักหนี้เนี่ยผ่อนปุ๊บมันเข้าต้นตรงๆเลยนะแต่ทีนี้ต้องบอกว่าเขาจะได้รับการยกหนี้ในส่วนดอกเบี้ยตรงนี้ได้เนี่ยก็คือต้องเป็นเด็กดีผ่อนครบ3ปีอะไรเป็นต้นนะครับดังนั้นก็เป็นการรักษาวินัยด้วยเพราะฉะนั้นผมคิดว่าภาพตรงนี้ครับถ้ามันทำได้จริงคุณภาพลูกหนี้แล้วก็เมื่อทุกคนเริ่มมีหนี้น้อยลงเนี่ยการกลับมาบริโภคหรือความมั่นใจในการใช้จ่ายเนี่ยก็จะกลับมามากขึ้นครับ
ครับ
ค่ะ ถามคุณกิตพลเรื่อง flow จากต่างชาติกันหน่อย เมื่อวานเหมือนเป็นจังหวะ ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะ GDP ดีหุ้นไทยบวกหรือเปล่าต่างชาติกลับมาซื้อด้วย ประเมินความต่อเนื่องของ flow จากต่างชาติยังไง เขาจะกลับมาแค่ชั่วคราว หรือเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าเขาจะกลับมามองเราอีกครั้งคะ
ผมคิดว่าในช่วงสั้นนี้ยังไม่ได้มีสัญญาณที่ว่าโฟลจะเข้าแบบต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
แต่ถามว่าน่ากลัวไหมไม่น่ากลัวครับ
อืม
จริงๆแล้วถ้าเราไปย้อนดูสมัยปี
อืม
2001 ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่คล้ายๆกับปัจจุบันนะครับคืออเมริกาเริ่มลดดอกเบี้ยแล้วก็ส่วนต่างดอกเบี้ยไทยกับอเมริกาเริ่มแคบลงเราจะพบว่าใน stage แรกๆของช่วงแรกเนี่ยเงินบาทจะอ่อนนะครับแต่ว่าหลังจากส่วนต่างนี้มันเริ่มแคบลงเรื่อยๆแล้วเนี่ย ตัวของอัตราแลกเปลี่ยนจะเริ่มค่อยๆมีเสถียรภาพแล้วก็แข็งค่ามากขึ้นเพราะฉะนั้นภาพตรงนี้ครับถึงแม้ระยะสั้นเองจะเห็นการอ่อนค่าเงินบาทหรือโฟลจะไม่ค่อยเข้าแต่ว่าถ้าเรามองไปในภาพระยะ กลางนะครับซึ่งตัวเลขเศรษฐกิจเองก็มีแนวโน้มที่จะดีขึ้นด้วยนะครับแล้วก็รวมไปถึงภาพของในด้าน การที่เราคาดหวังนะเราน่าจะเริ่มคาดหวังได้ครับว่าโอกาสที่จะเห็นภาพของการปรับเพิ่มน้ำหนักการลงทุนของหุ้นไทยเมื่อภาพของโมเมนตัมเศรษฐกิจดีขึ้นเนี่ยในช่วงปลายปีเป็นต้นไปเนี่ยก็น่าจะเริ่มมากขึ้นนะครับดังนั้นผมคิดว่าในภาพของฟันโฟระยะสั้นอย่าเพิ่งไปคาดหวังครับแต่อย่างน้อยสุดข่าวดีก็คือว่า ด้วยส่วนต่างดอกเบี้ยที่มันจะค่อยๆแคบลงแบบนี้ครับฟันโฟต่างชาติถึงแม้จะเป็นงานขายแต่จะไม่แรงเหมือนกับปีที่ผ่านมาครับ
ครับโอเคครับขอบคุณครับพี่กิตพล
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แรงส่งเรื่องของตัวเลข GDP ไตรมาสที่ 3 ก็ยังมีผลต่อเนื่องมาถึงเช้าวันนี้ ก็ยังบวกอยู่ได้อีกประมาณ 7 จุดด้วยกันนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าก็รอดูครับ เพราะว่าอีเวนต์สำคัญที่จะเกิดขึ้นในวันนี้ก็คือ รอลุ้นมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐว่าจะออกมาอย่างที่ตลาดคาดหวังเอาไว้หรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องหนี้
ใช
เรื่องของการแจกเงิน
่
10,000 บาทเฟสที่ 2 มีเรื่องของสินเชื่อ มีเรื่องของบ้าน มีเรื่องของค่าแรง ถ้าเป็นไปตามที่คาดหมายไว้ก็ทำให้คาดหมายต่อไปได้ว่าอนาคตเศรษฐกิจเราก็น่าจะฟื้นตัวขึ้นอย่างชัดเจนครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN ชั่วโมงทำเงินนะครับ คุณผู้ชมอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งในทุกๆช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทั้งรายการสด และก็คลิปวิดีโอต่างๆที่น่าสนใจอีกมากมายครับ